ว้าวว้าว ラタタアーツ。
ratatan อาซือ <laughs> อ่ะแล้วผมสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะผมนะตอนนี้เราอยู่ในเกม ratatan นะครับผมนะเป็นตัว demo version นะฮะเอาจริงๆนะคุณผู้ชมเกมนี้เป็นเกมที่ผมรอมานานมากนะครับคือผมชอบเกมนี้ตั้งแต่ตอนที่เอ่อดูตัวอย่างเกมครั้งแรกแล้วอ่ะเพราะว่าผมชอบเพลงเกมนี้มาก <laughs> ทุกวันนี้ผมยังฟังเพลงเอ่อเพลงหนึ่งของ ratatan เลยนะครับอันนี้นะเออที่มันขึ้นต้นเริ่มร้องมาปุ๊บมันร้องว่าลาตาลาตาลาตาตา ฟังฟังจนแม่งจะร้องได้เลย <laughs> แต่แค่ไม่กล้าเท่านั้นเองไม่เขินอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่านะสำหรับเกมนี้นะผมไปกด play กันนะฮะอันนี้เขาบอกว่าเป็นเกมแนว roguelite ด้วยนะครับอันนี้น่าจะเป็นเกมแนว roguelite ที่แบบว่าต้องต้องกดตามจังหวะหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะฮะเอามีให้เลือกตัวละครด้วยเหรออ๋อมีน้องแมวมีกระต่ายมีนกมีเม่นนะฮะอันนี้ที่เราเห็นในตัวอย่างเป็นตัวเนี้ยเป็นน้องกระต่ายนะฮะอันนี้อ่ะถ้างั้นเดี๋ยวเราเล่นเป็นน้องแมวแล้วกันนะนี้ตามคอนเซปต์นะฮะช่องเรา เหนียวโดล่าอ๋อโอเคชื่อน้องน้องชื่อเหนียวโดล่า <laughs> แค่ชื่อก็กินและอันนี้นะฮะอ่ะตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในเกมแล้วนะผมนะนี้ผมขอข้ามในส่วนของเอ่อ tutorial ตอนต้นเกมไปเลยแล้วกันนะเพราะว่าเกมมันจะต้องใช้ความเข้าใจนิดนึงนะฮะอันนี้แต่ว่าไม่ได้เข้าใจยากอะไรนะฮะรูปแบบ gameplay ก็ใช่ครับอย่างที่บอกไปเลยก็คือเป็นเกมแนว roguelite นะฮะอันนี้แล้วก็มีการเขาเรียกไงนะจัดทีมเอ่อลูกเด็กตัวเองด้วยนะครับวันนี้นะถือว่าน่ารักมากอันนี้ <laughs> อ่ะซึ่งตอนนี้ผมก็เริ่มเข้าใจรูปแบบเกมคอนเซปต์เกมแล้วนะผมนะอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นเกมกันเลยดีกว่านะฮะนี้นะมันก็เป็นรูปแบบ roguelite แบบนี้นะผมนะมาถึงปุ๊บเขาก็จะให้ skill เรามาหนึ่งอันนะครับอันนี้นะเออ skill แต่ละอันก็จะมีความสามารถแบบแตกต่างกันไปนะฮะซึ่งอันนี้ก็จะเป็นเอ่อของที่เราจะได้ในด่านนั้นๆนะฮะว่าเราจะเลือกเป็นอะไรระหว่างลูกอมโดนัทอะไรอย่างงี้นะฮะเราก็จะเลือกได้แค่อย่างเดียวเท่านั้นนะในการเปิดประตูไปด่านต่อไปเนาะอันนี้นะฮะอ่าผมเลือกเป็นในส่วนของโดนัทละกันนะฮะมันจริงๆก็อะไรก็ได้นะในส่วนของตรงนี้นะผมนะมันก็จะเป็นคำสั่งนะฮะในการสั่งพวกน้องๆนะครับผมนะการกด X สามครั้งนะฮะให้ตรงจังหวะนะครับก็จะเป็นการ fall in นะครับผมนะก็คือจะเป็นการสั่งให้ลูกเด็กนะฮะตามเรามานะครับอันนี้นะแล้วถ้าเป็นปุ่ม X สองตัวนะครับก็จะเป็นการกระโดดนะครับอ่าก็จะเป็นการกระโดดหลบอย่างนี้นะฮะจะเป็นการหลบการโจมตีจากภาคพื้นดินนะฮะนี้อ่าก็แล้วแต่ว่าเราจะใช้ในจังหวะไหนบ้างนะครับอันนี้นะส่วน B สามตัวนะฮะกดให้ตรงจังหวะนะฮะมันจะเป็นการโจมตีปกตินะฮะ ส่วน B สองครั้งก็จะเป็นการใส่เกราะนะครับ นี่ก็จะเป็นการใส่เกราะอย่างนี้นะฮะส่วนการกด Y นะครับนะก็จะเป็นท่าเหมือนคล้ายๆกับพวกท่า ulti นะฮะท่าใช้ skill อะไรประมาณนี้นะครับผมนะก็จะเสียหลอด mana ข้างบนนะฮะที่เป็นหลอดสีม่วงๆเห็นไหมฮะอันนี้ก็จะเสีย mana ในส่วนนั้นนะฮะถ้าเป็น Y สองครั้งก็จะเป็นท่าที่ใช้ skill เหมือนกันนะแต่จะเป็น skill อีกแบบนึงนะฮะอ่ะอธิบายคร่าวๆก็น่าจะประมาณนี้นะผมนะเดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่านะฮะนี้ไปเกมนี้จะต้องคอยดูจังหวะของศัตรูด้วยนะครับอันนี้นะต้องคอยควบคุมการเดินของเราด้วยนะครับอันนี้นะแล้วก็ต้องคอยดูจังหวะโน้ตด้วยนะฮะแล้วเราจะต้องทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยเออ เนี่ยอย่างเงี้ยเราก็เคลียร์แล้วนะฮะสั่งให้น้องเขาโจมตีไปเรื่อยๆแต่ว่าเกมนี้มันจะต้องคอยดูอะไรหลายๆอย่างนะซึ่งผมก็ไม่ค่อยมั่นใจเหมือนกันว่าผมจะสามารถแบบเขาเรียกไงนะเอ่อพูดได้ตลอดหรือเปล่านะฮะนี้นะเอออธิบายประมาณนี้นะฮะในด่านแรกนะฮะเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวเราจะมานัวกันแล้วนะฮะไอ้ไอ้จุดเมื่อกี้ที่ผมเลือกมาก็คือถ้าเราผ่านด่านปุ๊บเราจะได้ลูกเด็กเราเพิ่มนะฮะเออเราจะได้ตัวละครเบสเราเพิ่มอันนี้ <laughs> นี่หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนโอเค นี่โจมตีโจมตี เนี่ยถ้าเรากดแบดไปปุ๊บอะหรือว่าเรากดผิดโน้ตไปใช่ไหมมันก็จะไม่โจมตีนะฮะคือน้องเขาจะไม่เข้าใจเอ่อสิ่งที่เราสื่อไปนะฮะนี้มันถือว่าเป็นเขาเรียกไงนะข้อเสียเหมือนกันนะถ้าเกิดว่าเรากดแบดอะไรเงี้ยมันจะเสียจังหวะในการควบคุมไปนะฮะนี้ แล้วก็หลักๆเลยนะฮะต่อให้ตัวละครลูกเด็กเราอะโดนโจมตีไปก็ไม่มีปัญหาอะไรนะเพราะว่าเดี๋ยวหลังจากนั้นน้องเขาก็จะเกิดมาใหม่นะฮะแต่ว่าสิ่งที่เราควรจะโฟกัสก็คือตัวละครตัวหลักเรานะครับนะตัวละครที่ผมเลือกมาก็เป็นน้องแมวเนาะเราควรจะโฟกัสน้องแมวนะฮะอันนี้ซึ่งผมก็เมื่อกี้ผมก็พลาดนะโดนตีไปแล้วทีหนึ่งนะฮะนี้อ่าไม่เป็นไรอันนี้นะฮะเพราะว่าจริงๆเกมนี้มันก็นะมันต้องดูอะไรหลายอย่างนะก็แอบยากนิดนึงนะฮะอ่ะเมื่อกี้เราได้ลูกเด็กมาแล้วนะฮะตัวหนึ่งนะฮะถ้าเกิดว่าขึ้นอย่างนี้มันจะเป็นด่านฟรีนะผมนะเราจะไม่ต้องสู้นะฮะเออได้ของมาฟรีๆเลย นี่ได้น้องมาอีกตัวหนึ่งแล้วนะฮะอ่ะไปเก็บอีกสักตัวหนึ่งแล้วกันฮะจะได้เป็นเจ็ดตัวหรืออาจจะได้มากกว่านั้นก็ไม่แน่ใจนะฮะตอนนี้ลูกเด็กเรามีหกตัวแล้วนะฮะนี้ถือว่าเยี่ยมมากเพราะว่าถ้าเกิดว่าเรามีพรรคพวกเยอะนะฮะเราก็จะแข็งแกร่งขึ้นยังไงล่ะเขาเรียกว่า Family โอ้ยเดี๋ยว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  อุ้ยน้องไม่เข้าใจภาษาเราแย่แล้วต้องส่งน้องกลับมาอุ้ยเกือบไปแล้ว <laughs> อุ้ยเจอบอสเหรอเหมือนจะเป็น mini boss นะฮะนี้เดี๋ยวสั่งให้น้องเข้ามารวมกับเราก่อนแม่งแอบยากแอบยากเดี๋ยวก่อนนะจังหวะนี้ผมว่าต้องใช้ skill แล้วว่ะ ไปลูก ulti ใหญ่ ได้ป่าวะอุ้ยเหมือนจะได้อยู่อุ้ยแต่ว่าโดนตีเต็มๆเลยนี้ <laughs> ไปโจมตีมันลูกเอออย่างนั้นทำได้ดีเยี่ยมนะฮะอุ้ยเมื่อกี้ลูกเด็กผมตายตัวหนึ่งนะแต่ไม่เป็นไรน้องเขาเกิดใหม่แล้วนี่เราได้มาเจ็ดตัวแล้วนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราไปเอา buff ธาตุไฟเพิ่มอีกสักหน่อยแล้วกันนะฮะนี้นะ เอาได้อันนี้ฟรีด้วยนะฮะนี้เยี่ยมเลยโอ้มีแจกอย่างนี้ด้วยเหรอเราเพิ่งรู้นะฮะอุ้ยได้มาสองตัวนะฮะอ๋อลูกเด็กเราเหมือนจะเต็มแค่เก้าตัวนะฮะตอนนี้ลูกเด็กเราเต็มแล้ว โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้พวกนี้มันปา skill ไม่พักเลยแป๊บนึงนะ ต้องคอยดูจังหวะด้วย ไปลูก ulti เออ ส่งกลับมาก่อนเออกลับมากลับมาลูกโอ้ยน้องทำไมน้องน้องสองตัวข้างหน้าไม่กลับมา โอเคกลับมาลูก อุ้ยกดแบนไปตัวหนึ่งแม่งแย่จังแย่จังแย่จริงอันนี้เออไป skill ไปลูกเออ กลับมาลูกกลับมากลับมา retreat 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 เออเออเออทำได้ดีลูกทำได้ดี หืมแม่งรัวรัวรัว เออแทงมันลูกเออเยี่ยม โอ้ยอันนี้เป็นอะไรอะฟรีวะเนี่ย ฟรีหรือเปล่าอะเฮ้ยมันจะเป็นพื้นที่ฟรีนะฮะอันนี้เป็นอะไรฮิวเลือดเหรออ๋อมีจุดพักด้วยนะฮะนี้เพิ่งรู้นะฮะโอ้ยตอนนี้มี skill วงไฟไฟรอบๆตัวน้องเหมียวด้วยว่ะเออเพิ่ม max เอช พี ให้เราเหรอห้าสิบเหรอเอาเอาดิ เป็นบอสหรือเปล่า โอ้ยเย่แล้วกดผิดกดผิดหมดเลยโอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวมานี่ก่อนลูกมานี่ก่อนไอ้ <laughs> แกบังอาจเกินไปแล้วทำลูกเด็กฉันอย่างนั้นเหรอ นี่เน่โดนซวบไป โอ้ยเกือบไปแล้ว <laughs> มันต้องคอยกดโน้ตตลอดด้วยนะฮะอันนี้เออเลยแอบยากนิดนึง อุ้ยโดนตีทีนึงเลยเมื่อกี้แย่จัง เอออย่ามาห้าวอย่ามาห้าวอย่ามาห้าวกับเราไอ้ปืนใหญ่ข้างบนนี่มันร้ายว่ะแป๊บนึงนะมันยิงมาไม่พักเลยอ่ะเดี๋ยวผมจะต้องคอยหาจังหวะดีๆก่อนไอ้ตัวนักธนูแนวหลังนี่มันก็จะเล็งเรานะเนี่ยเออนะฮะ ผมว่าเราน่าจะเข้าไปหาปืนใหญ่ข้างในได้แล้วนะ น่าจะไม่โดนเออเยี่ยมเรียบร้อยเคลียร์โอ้ยได้ max เอช พี เพิ่มจริงด้วยฮะอันนี้อันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้เป็น shop นะฮะลองไปดูไหมฮะตอนนี้เราก็มีตังค์ติดตัวอยู่สามร้อยกว่าบาทนะฮะเหมือนจะซื้ออะไรได้นะฮะอันนี้อะไรออกเป็น skill เหรอสามารถซื้อ skill ได้ฟรีเลยเหรอว้าวเดี๋ยวก่อนนะซื้ออะไรดีอันนี้เป็นอะไรเป็นธาตุลมเหรอเรามี skill ธาตุไฟแล้วอะเราขอธาตุลมบ้างได้ไหมอุ้ยนี่เป็นอะไรมันเป็นเขาเรียกไงนะการ์ดใบนี้มันดูแปลกๆว่ะมันเป็นขอบมันเป็นสีม่วงๆฮะคุณผู้ชมไม่รู้ว่าดีหรือเปล่าเหมือนธาตุลมนี่จะเป็นพวกแนวเน้น critical เหรอโอ้ยอันนี้เป็นบอสแล้วเหรอเอาว่ะไม่มีอะไรให้เลือกด้วยนี่น่าจะเป็นห้องบอสละ <laughs> เฮ้ยแต่ไหวไหวยังไหวผมคิดว่าน่าจะไหวนะอันนี้ ไหนดูสิบอส The Jolly Hermit นะฮะ อุ้ยเป็นปู เป็นปูไม่ใช่เป็นปูดิเป็นกุ้งตัวอะไรก็ไม่รู้อุ้ยเขาพ่นฟองสบู่ได้ด้วย เย่แล้วเอา skill ไกลเราไปก่อนแล้วกันอันนี้ไป ulti ใหญ่ลูก เออเจอซวบซาบเราเข้าไปเป็นไงล่ะอ้อ <laughs> มันเตะน้องผมปิวเลยบ้าบอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะมันมันมี skill แล้ววะ อุ้ยมันมีปืนใหญ่ด้วยมันมีปืนใหญ่ด้วยแป๊บนึง อะไรอะไรอะไร ไปลอง skill นี้ดูแล้วกัน เข้าป่ะ อุ้ยไม่เข้าอุ้ยมันก็เข้าแหละโอ้โหน้องกู <laughs> โอ้โหน้องกูกระจุยกระจายเลยแม่ง อุ้ยแย่แล้วกดแบท เอ้ยน้องอุ้ยลูกเด็กผมเหลือกี่ตัวเนี่ยห้าตัวบ้าเอ้ยเออ skill ไป อุ้ยมันถอยว่ามันถอยว่าแย่แล้วผมกด ulti ใหญ่ไปแล้วด้วยโดนป่ะโดนสักหน่อยไปโอ้โหโดนนะน่ะโดนอยู่ มาถอยถอยถอยกับลูก retreat retreat ไอ้เดี๋ยวมันปืนใหญ่สามอันเลยเหรอโอ้โหเอาเรื่องไอ้หมอนี่ นี่ เอาไปกิน เดี๋ยวก่อนนะถอยก่อนเหมือนจะมีลูกเด็กตัวหลังเราอยู่ด้วยนะฮะ โอ้ยอะไรมันปล่อยฟองสบู่อีกแล้วโอ้ยไม่เอา <laughs> โอ้ยลูกเด็กผมโอ้ยไม่นะกิกกี้เราโดนแข็งหมดเลยเดี๋ยวกลับมาลูกกลับมากลับมามันจะทืบพื้นเออต้องดูจังหวะ skill มอนด้วยนะฮะนี้ถ้าเราจำได้นะ เออ เข้าอยู่ปะ เออก็ได้อยู่อ่ะก็ได้อยู่อ่ะมาดิ อุ้ยมันกระโดดถอยไปแล้วมันกระโดดถอยไปแล้วมันจะทำอะไรมันจะทำอะไรมันถอยอีกแล้วมันถอยไม่พักเลย มันจะทำอะไรแป๊บนึงนะเฮ้ยมันจะยิงปืนใหญ่หรือเปล่าไม่รู้ระแวง <laughs> เออเฮ้ยมันทำอะไรอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันทำอะไรเดี๋ยวก่อนนะหลบหลบหลบ โอ้ย <laughs> โอ้ยเกือบไปแล้วเมื่อกี้เพียงเสี้ยววินาทีเท่านั้นโอ้โห ดีนะเนี่ยการตัดสินใจเรายังเฉียบขาดอยู่นะฮะนี้โอ้โหชิบหายแล้วเฉียบขาดไหมล่ะ เฮ้ยกลับมานี่น้องมันจะมันจะทื่อพื้นเออ อ่ะไปโอ้โหแย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วโอ้ย <laughs> กระจุยกระจุยกระจายเลยโอ้ยอย่าทำลูกเรา ผมยังไม่ใช้ ulti นะฮะเออเพราะว่าตอนนี้ลูกเด็กเราน้อยตอนนี้เรามีลูกเด็กแค่สี่คนเท่านั้นเดี๋ยวรอมากันครบก่อนเดี๋ยวรอมากันเก้าคนก่อนนะฮะนี้เดี๋ยวเราค่อยใช้ ulti โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันทำอะไรอีกแล้วมันพ่นฟองสบู่เหรอโอ้โหถอยไกลเหมือนกันนะถอยไกลเหมือนกันนะ อ่ะใช้ ulti แย่แล้วแย่แล้ว <laughs> โอ้โหไปเมื่อกี้คุ้มบอกว่าเหมือนไม่ค่อยคุ้มเลยว่ะมันชอบใช้ skill ใหญ่ตอนที่แบบว่าผมอยู่ใกล้ๆมันอะแม่ง ว้ายแย่แล้วมาอีกแล้วเดี๋ยวก่อนนะต้องหลบต้องหลบทางนี้ต้องหลบทันปะวะ โอ้ย <laughs> โอ้โหลุ้นเด้ตอนนี้มันปล่อยท่าใหญ่เนี่ยแม่ง โอ้โหนี่บอสนี่บอสนะฮะเนี่ยเออทีมเข้าอยู่อะอุ้ยมันแม่งมันถอยวะมันกระโดดถอยเฉยเลยอะ เออ มันมีขอบ map ปะวะ เฮ้ยมันมีขอบ map เฮ้ยมันถึงขอบ map แล้วนะเนี่ยมันไม่สามารถถอยไปได้แล้วฮะ เฮ้ยมันปล่อยฟองสบู่อีกแล้ว เดี๋ยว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 อืมอืมอืม อ่ะ ulti ใหญ่เฮ้ย ulti ใหญ่ก็บ้าแล้ว <laughs> โอ้ยอุ้ยเกือบไปแล้วเฉียดตูดลูกผมไปตัวหนึ่งเฮ้ยไอหมอนี่ ต้องเจอท่าใหญ่เรา เจอเจอ อุ้ยแย่แล้วทันปะวะโอ้โหรีทีทไม่ทันตายไปตัวหนึ่งเลยแกแกนะแก ต้องใช้ ulti ใหญ่อีกรอบเดี๋ยวมัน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 จะทื่อพื้นโอ้ <laughs> ถอยไม่ทันแม่งเอ้ย เออเรียกกลับมาก่อนเรียกกลับมาก่อนรวมพลรวมพล อือหือ เออเอาดิ perfect ไปดิ เออตีเข้าว่าเออเรียบร้อยเย้ ได้ได้อะไรด้วย เย่ world clear นะฮะ ก็สนุกนะ เออ ถ้าเกิดว่าเข้าใจคอนเซปต์เกมมันก็สนุกนะคุณผู้ชมนะฮะ ไม่ได้แย่เลย อ่ะก็ประมาณนี้นะผมสำหรับเกม ratatan นะครับผมนะ ถือว่าเป็นเกมที่เอ่อน่าสนใจดีนะครับ น่าติดตามดีนะ แล้วที่สำคัญที่สุดเลยคือเกมนี้ผมชอบเอ่อตัวละครดีไซน์ตัวละครมากนะฮะ แล้วก็เพลงเกมนี้คือแบบน่ารักเออ แล้วก็เพราะมากนะฮะ ถ้าถ้าฟังดีๆนะ เพราะหรือเปล่าไม่รู้อะ <laughs> แค่เข้ามาฟังพวกแบบเพลงหรือว่าแบบแค่เข้ามาฟังพวกน้องๆบทนี้ก็คือแบบถือว่าคุ้มแล้วอะ อ่ะถ้าเกมนี้มานี่ผมน่าจะซื้อนะเกมนี้เออนะถ้าเกิดว่าราคามันไม่แรงเกินไปนะฮะนี้ แต่อยากให้มีภาษาไทยนะถ้าเกิดว่ามีภาษาไทยน่าจะดีกว่านี้นะฮะเออเพราะว่ามันแอบแบบมีเนื้อเรื่องด้วยนะครับอันนี้นะไม่รู้ว่าเกมนี้มันเล่าเรื่องเกี่ยวกับอะไรน่าสนใจดีเหมือนกันนะครับอันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะที่เข้ามารับชมกันจนจบนะผมนะแล้วก็ต้องขอบคุณนะคนที่เข้ามากดไลค์นะพูดคุยกันนะผมนี้ต้องขอบคุณมากๆนะที่มีส่วนร่วมในการช่วยช่องของเรานะครับอันนี้ต้องขอบคุณมากๆนะฮะไม่มีอะไรจะฝากแล้วนะผมขอบคุณทุกคนมากๆที่เข้ามารับชมกันจนจบนะครับไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้าคลิปหน้าเกมหน้านะผมจะเป็นเกมอะไรผมตอนนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีครับผม
ほいやほいほい。やっほやっほやっほいほい。ラタラタラタタ。ラタラタラタタ。やっほいやっほいやっほいほい。やっほほやっほほ。ラタラタラタタ。ラタラタラタタ。ズンチョコズンチョコズンチョコドン。ズンチョコタタズンタラコ。